สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel วันนี้นะครับ อากาศสดชื่นยามเช้าสดใสในวันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของ การ วิพากษ์วิจารณ์นะครับ ที่ FC มีต่อศิลปินนะครับ ศิลปินในนามหมอลำเสียงวิหคนะครับ คือเราทำสื่อนี้ขึ้นมา เพื่อที่จะให้ทุกคนได้รู้ ข้อเท็จจริงแล้วก็ความเป็นจริงนะแล้วก็อัปเดตข่าวสารข้อมูลให้กับมิตรและแฟนเพลงทุกคนได้รับฟังกันนะครับ มีบางท่านเนี่ยก็คือกล่าวมานะว่า เราทำคอนเทนต์ ทำเพื่อยอดไลค์ยอดวิวอะไรประมาณนี้นะซึ่ง แอดดิวบอกตรงนี้เลยนะครับว่าจริงๆเราไม่ต้องทำก็ได้นะเราอยู่ของเราก็ได้อย่างที่บอกไปว่าเรามีธุรกิจของเราอยู่แล้วนะครับแต่ด้วยใจเราเนี่ยเรารักในองค์กรหมอลำเสียงวิหคนะ ถามว่ารักมากไหมก็รักมากนะเพราะว่าตั้งแต่ดูหมอลำมาเนี่ยเรารู้สึกว่าเราประทับใจองค์กรหมอลำเสียงวิหคตรงที่ว่าเขาเป็นคนที่ตรงๆแล้วก็จริงใจนะ จากจุดเริ่มต้นเลยที่แอดดิวไม่เคยเข้าไปดูหมอลำเลยนะครับไปกับพี่สาวนะคือ เราไม่เคยดูไม่เคยที่จะสนใจตรงนี้พอไปดูแล้วเรารู้สึกชอบเรารู้สึกว่าตัวจริงพ่อนกหล่อนะครับแล้วก็ยูกิสวยมากๆนะครับเมื่อก่อนมี NY นะใครที่ติดตามแอดดิวจะรู้ว่าแอดทำ NY มานานนะครับแล้วก็จนน้องยูกิออกไป น้องอายเข้ามาเนี่ยเราก็มีความรู้สึก ปลาบปลื้มนะครับรู้สึกว่าเห็นถึงการพัฒนาการของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่มีศักยภาพในเรื่องของ การที่จะเรียนรู้จากพ่อนกและพ่อนกเขาก็สอนน้องอายหลายอย่างจนทำให้เราเนี่ยติดตามและเราเป็นแฟนคลับของเขา นะพอเราเป็นแฟนคลับของเขาเนี่ยเราก็ เลือกที่จะ ค้นคว้าหาข้อมูลนะครับหรือเลือกที่จะติดตามมันก็เป็นสิ่งดีๆนะที่ทำให้คนคนหนึ่งสนใจคือองค์กรเสียงวิหคถือว่าประสบความสำเร็จนะที่ทำให้เหล่าศิลปินเนี่ยหันมาสนใจและรักวัฒนธรรมหมอลำอีสานนะครับ ซึ่งมันก็จะมี กระบอกเสียงหลายทางนะทางโซเชียลก็จะมีคนทำสื่อบ้างทำเพจบ้างแล้วสมัยนี้นะครับบอกเลยว่ามันจะมีคนปั่นคนเสี้ยมมีเพจจริงเพจปลอมจริงไหมครับเพจจริงเพจปลอมแล้วก็มีคนทำช่อง YouTube เยอะมากๆเลยนะใครที่ชอบนะครับดู YouTube ก็มาดูช่องของแอดได้นะครับหรือ แฟนคลับท่านใดนะครับชอบช่องอื่นก็ไปรับชมช่องอื่นเราไม่ว่ากันนะเพราะว่าเราถือว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยไม่ใช่คอนเทนต์และก็ไม่ใช่การหายอดไลค์แต่อย่างใดนะครับ เรื่อง เงินเนี่ยมันเป็นเรื่องผลพลอยได้นะเพราะว่าทุกครั้งที่ทำ YouTube เนี่ยเราก็ หวังว่าข้อมูลของเราเนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชม ส่วนในเรื่องของ พ่อจ๋าลูกจ๋านะครับตอนนี้เขาก็มีความสุขกับ หลานนะครับ หลานก็คือ ที่เพิ่งเกิดออกมานะ แล้วพ่อนกก็อุ้มหลานออกสื่อน้องอายก็อุ้มหลานออกสื่อเป็นภาพที่น่ารักซึ่งเรา ก็ไม่ได้เอามาลงให้ดูเนาะเพราะว่าเราเห็นว่าทุกท่านเนี่ยก็ไปติดตามสื่อแล้วไปติดตามแพลตฟอร์มด้านอื่นๆแล้ว นะครับการที่เราจะเอามาลงตรงนี้เนี่ยมันก็อาจจะเป็นข้อผิดพลาดระหว่างเรื่องของเด็กและเยาวชนนะครับอาจจะมีการ ปิดกั้นทางคอมเมนต์เพราะว่าทางตัวแอดดิวเองเนี่ยก็อยากเห็นคอมเมนต์หลากหลายมุมมองของท่านผู้ชมนะครับส่วนสำหรับเรื่องเมื่อวานนะครับเราก็ขอโทษขออภัยทุกท่านด้วยนะครับที่ไปลง รูปภาพผิดไปหน่อยนะไปลงรูปของบอสนุคู่กับหนุ่ม คนหนึ่งนะครับซึ่งเราก็คิดว่าน่าจะเป็นทหารนะครับแต่เราลืมไปว่าคืออ้าวมันไม่ใช่แฟนบอสนุนี่หว่าแต่ว่าข้อมูลคือจริงนะเพราะว่าบอสนุเนี่ยเขาคบกับทหารนะเขาคบกันแล้วก็เขาก็มีการที่จะอยากจะจดทะเบียนสมรสนะครับซึ่งเราก็มาลุ้นกันดีกว่าเนาะว่าเขาจะจดกันเมื่อไหร่นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเขาอีกทีนะในเรื่องของข้อมูลของหมอลำเสียงวิหคเนี่ยมันมีหลากหลายมากๆนะครับ หลายคนที่ไม่ชอบแอดดิวก็มีนะหาว่าแอดทำคอนเทนต์ทำเพื่อยอดไลค์ทำเพื่อสร้างกระแสอะไรอย่างนี้ปั่นองค์กรบ้างอะไรอย่างนี้นะมันมีหลากหลายความคิดซึ่งเราก็ไม่ได้ไปโกรธเขานะเพราะเราเข้าใจว่าทุกคนมีความคิดเห็นแตกต่างกันออกไปทุกคนมีมุมมองความคิดที่ ไม่เหมือนกันนะครับเราไม่อยากจะไปจัดใครไปตัดสินใครว่าเขาต้องมีความคิดแบบเรานะเขาต้องมีความคิดแบบนี้นะคืออยู่ที่ว่า เขาจะ เลือกเสพแบบไหนเสพสื่อแบบไหนแล้วก็เลือกที่จะมีการคิดวิเคราะห์แบบไหนมากกว่านะครับส่วนทางด้านผมเองเนี่ยผมก็พูดออกมาจากใจแล้วนะว่าเราเนี่ยไม่ได้สร้างคอนเทนต์หรือไม่ได้สร้างกระแส และก็ไม่ได้ทำเพื่อยอดไลค์ยอดวิวนะครับเพราะว่ามันมีหลาย คนออกมาพูดว่าแอดดิวเนี่ยทำเพื่อยอดไลค์ยอดวิวนะลงคลิปวันหนึ่งเนี่ยหลายคลิปมากๆนะจะบอกตรงนี้เลยนะครับว่าถ้าเรามีเวลาว่างเราก็เห็นข้อมูลของหมอลำเสียงวิหค แล้วก็เอามาเล่าสู่กันฟังก็แค่นั้นเองนะแล้วก็มีเรื่องราวอะไรใหม่ๆมากมายที่จะอัปเดตนะครับเราก็เลือกที่จะเอามา เล่าข่าวให้กับแฟนเพลงได้ฟังนะครับเพราะว่ายังมีหลายคนเนี่ยที่เขาไม่ได้ติดตามทางแพลตฟอร์มทางโซเชียลมีเดียเช่น Facebook หรือTikTok หรืออะไรต่างๆนะครับเขาก็จะเลือกที่จะหันมาดู YouTube เป็นส่วนใหญ่นะครับเราทำสื่อตรงนี้มาก็ทำให้แฟนเพลงเนี่ยได้ ความรู้เกี่ยวกับหมอลำเสียงวิหคความรู้กับวัฒนธรรมทางภาคอีสานนะครับซึ่งเราก็จะค่อยๆหาข้อมูลมาแล้วก็มาพูดเล่าสู่กันฟังเหมือนพี่น้องเล่าสู่กันฟังอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่องจะวิจารณ์ในทางลบนะครับ หรือจะ พูดว่าแอดเป็นยังไงเป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นก็เป็นเรื่องสิทธิ์ส่วนตัวแล้วกัน อันนี้เราไม่โกรธนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้สนใจอยู่แล้ว แล้วก็เราจะไม่ให้ค่าคนที่ให้พลังลบกับช่องของเรานะครับ บอกเลย ใครที่มาแบบโรคจิต ใครที่มาแบบเป็นคลื่นใต้น้ำหรือเป็นคนที่ กระแนะกระแหนคอยเสี่ยมคอยอะไรอย่างเงี้ยคือแอดดิวจะไม่สนใจเลย จะปล่อยผ่านนะครับนะแต่แอดดิวเนี่ยเห็นทุกคอมเมนต์อันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆสำหรับพลังบวกนะขอบคุณจริงๆนะครับ เพราะว่าบางครั้งอาจจะไม่ได้ตอบเพราะว่ายุ่งอยู่กับธุรกิจด้วยนะ หลายอย่างเลยยังไงวันนี้ก็เอามาฝากทุกท่านนะครับนะแล้วเดี๋ยวมีคลิปอะไรต่อไป เกี่ยวกับพ่อจ๋าลูกจ๋าในคลิปหรือเกี่ยวกับพวกข่าวต่างๆเนี่ยเราจะมาเล่าสู่กันฟังละกัน เพราะว่าหลังๆมาเนี่ยแอดดิวไม่ค่อยลงเป็นคลิปวิดีโอเนาะไม่ค่อยเอาคลิปวิดีโอของศิลปินมาลง เพราะว่าหนึ่งคือในเรื่องของลิขสิทธิ์ด้วยนะครับ เราไม่อยากเอา คลิปของใครมาลง เพราะว่ามันเป็นเรื่องของมารยาทนะครับ ส่วนเรื่องของการเล่าข่าวเนี่ยมันเป็นจิต วิญญาณของตัวแอดอยู่แล้ว เพราะว่าแอด อยากจะเล่านะครับ เพราะว่าได้ข้อมูลมาก็คือเราสามารถที่จะมอบความสุขแล้วก็อัปเดตข้อมูลข่าวสาร อันนี้คืองานถนัดอยู่แล้ว <laughs> เราก็บอกกันได้นะครับ โอเค วันนี้ขอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ